สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนล ทุกท่านเลยนะครับผม
แล้วปีบาง
สวัสดีคนดูศูนย์คนนะครับ
มันบ่ มันบ่
โอ้ได้กินข้าวอะไรเศร้าโพดบ่คนมาเบิ่งบ่ มาเบิ่งหนุ่ม มาดูสวัสดี
อยากเขาใช่ไหมใช่ไหม
เอ้าคือว่าสวัสดีพี่น้องไงนี่
สวัสดีค่ะ
อยากแป้งกินก็พอไป
สวัสดีคนดูแปดคนนะฮะ
อืมเดี๋ยว อืม
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกดแชร์ให้โอ๊ดเยาแฟนเพจด้วยนะครับ คุณแม่เลยยัง
อืม
ยังแม่จะได้ยังแม่
ต้มก๋วยจั๊บ
<laughs> คุณแม่กูจับแฟนพี่น้อง
ลูกใจก็
นี่ครับมาพี่น้อง
หนาวหนาวบ่วนพี่น้องว่าหนาวบ่วน
ครับ อากาศครับ อากาศเย็นๆพี่น้อง
เย็นมากเนาะสิบหกองศาครับประมาณนี้
กำลังดี ต้องข้าวต้มแบบร้อนยังเช้าอากาศกำลังดี มาครับทุกคนกินน้ำกัน หลังจากเยี่ยมแล้วนะครับผม โอ้ฟังกับเพลงไหนจะไปลงในคลิปเด้อ
แล้วแหละ คลิปช่องไหนครับช่องนี้เองนะ
บอกอากาศฟังที่ไหนฟังฟัง
คุณหมอบอกว่าไงคะลูก
แซ่บบ่จ้า
บอกเอฟซีนะคุณหมอบอกว่าจะถอดถอดท่อออกให้แม่ยิ้มให้เรา
ฮะ
อืมถอดท่อออกกันรอได้บ่ลูก
เออ
เขาเอง
กินข้าวยังลูกกินข้าวยัง
ไปสัญญากันแม่ยีว่างไหนค่ะสิพาไปกินนะ
ถ้าไปกินไอศครีมก็หมู
อ่ะกินยังนะ
ทำบุญนั่งไปกินไอติม ทำบุญ
ไอศครีมป่ะ
ว่าทำบุญละ
เออ
มันไปสัญญากับแม่เขา
ฮะ
ถ้าหลาไปกินไอศครีมก็ไปเห็นหยังเนาะ
เออ
ไปทำบุญค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ ศูนย์อาหารนะครับชั้นสอง
ไม่ดี
ของโรงพยาบาล
ปีบนเลยให้ต้มไม่หอม
มื้อนี้เงียบเลยพี่น้องเขาเจ้าหยุดมื้อนี้วันสิ้นปีเนาะ เจ้าหยุด
ไม่ใช่เหรอ ปีใหม่ค่ะ
คุณเจ้าสั่งยังครับ
ค่ะข้าวต้มทรงเครื่องค่ะ
ตอนนี้มีร้านข้าวต้มเปิดนะฮะ ข้าวต้มทรงเครื่องพี่น้อง กินข้าวซ้อมกันครับ
เมื่อเช้าก็กินอาหารร้อนๆกินรสเผ็ดจัดบ่ได้แสบท้องเป็นกระเพาะ
อืมสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้อาการ
อาการเป็นไงบ้าง
ขอไปเยี่ยมคนป่วยแล้วอาการดีขึ้นหลายแห้งพี่น้อง
หน้าซื่นหน้าใสละ
คุณการพิมพ์บอกค่ะว่า อันบ่ต้องอันช่วงปีใหม่บ่ต้องให้ไผมาเยี่ยมหลายดอกเพราะว่า อันคนเมาหลายขับรถมันอันตรายเพิ่นว่าอยู่แต่เราก็พออยู่อยู่ดอกเป็นห่วงเป็นห่วง
คนเมาหลาย น่ะด้วยกันเป็นห่วงคนอื่นเลย ของไผของข่อยบ่
ก็จานเดียวกันหรือเปล่า
อันเดียวกันละ พี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องปรุงก่อนพี่น้องปรุงก่อนปรุงก่อน
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ข้าวต้มพี่น้องข้าวต้มข้าวต้ม ข้าวต้มตอนเช้านะครับ บ่ค่อยจะกินเค็มเลย <laughs> บ่ค่อยจะกินเค็มเลยนะอดนะ เอา
อย่าใส่เยอะ
เอามาเอาไม่เอาไม่เอาอันนี้
ทำไมไม่เอา
ไม่ใช้ข้าวต้มต้องใช้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช้สิ
ข้าวต้มผู้ใช้ส้อม
ใส่น้ำตาลไป
อืมคุณนายคุณนายเยา สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหกสิบคนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ
เอาเลยเอาเลยเอา เอา
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ เป็นตาแซ่บเถอะจ้า ไปละ ได้หยังวะพี่น้อง เดี๋ยวให้คุณเดี๋ยวให้น้องยอมมาเล่าอาการนะพี่น้องเนาะเข้าไปเยี่ยมเศร้าเนาะ คุณนายยอมมาเล่าอาการ ของคุณนิลุยคร่าวๆให้ฟังนะครับ สวัสดีจะหายไวๆนะคะขอบคุณนะครับผม เสียงยังแล้วพอกับลูก ซื้อยังหน้าพอกับลูก
ถามว่า โอเคป่ะ
น้องมักกี้ซื้ออะไร
ชาเขียวมันบ่ครับ
ไม่วิวค่ะ
ซื้ออะไรคะ
มักชาเขียวปั้นไปเลยครับ
เอาเพชรจะลูกบ่ลูกมันจะหอม
มันมักชาเขียวอะไรเอาชาเขียวใส่แค่ตะลุกเลยเอาใส่ เอา
<laughs> ชาเขียวใส่กันจะลูก
ใส่ไข่มุกจะมักไข่มุก โอเคขาวเด้อ นี่ไปเพื่อนโอเค
มามาเดี๋ยวหน้าลูกให้ก่อนมามาหน้าลูกให้ก่อนก็ได้จ้ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหกสามคนหายไปแล้วจ้าขอบคุณนะครับ เดี๋ยว
ใส่สูตรขึ้นมา
โอ้เป็นแซ่บใช่ อันไหนเล่าอาการให้ฟังสิ วันนี้เป็นยังไงบ้างอาการ
ไปเยี่ยมมื้อเช้านี้อาการดีขึ้นมากบ่ปวดแขนแล้วบ่ได้เอิ้นบ่เอิ้นเอายาแก้ปวดแล้วเพิ่นว่า
อืม <laughs>
อาการดีขึ้นหลายแรงพี่น้อง
หน้าซื่นตาใสครับพี่น้องมื้อเช้า
แม่นค่ะคนเฝ้าไปเห็นก็ชื่นใจ
ก็เอาเป็นว่าคือหายก็หายหายวันหายคืนเนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ไม่ปวดเท่าเมื่อวานก็อะไรประมาณนี้
หมอบอกว่ามื้ออื่นน่าจะได้ถอดท่อออก
ว้าว
จะได้กินข้าวทางปากแล้วเพราะว่า หัดให้ฝึกหายใจตั้งแต่มื้อวานแล้วเนาะค่ะก็ถือว่า ดี เพิ่นบ่เมื่อย เพิ่นถามหมอถามว่าเมื่อยบ่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เมื่อย
อือฮึ
มื้ออื่นหมอว่าจะถอดท่อออกให้นะคะ ก็จะได้กินข้าวทางปากแล้ว บ่ได้กินทางสายยางแล้ว
โอเคครับ ก็คือข้าวต้มหรือว่าจั่งใดข้าวต้มบ่หรือข้าวอาหารบดอยู่
ข้าวต้มบ่รู้คือกันก็น่าจะ
ยังเป็นอาหารบดอยู่มั้ง
อาหารบดล่ะมั้ง เพราะว่าเพิ่งถอดท่อ
เพราะว่ามันไม่เห็นเขียนป้ายข้างบนไว้ว่าคือสามร้อย มล. เนาะ ก็ยังเป็นอาหารบดอยู่ ก็ยังให้กินอาหารที่ย่อย
เออง่ายก่อน
ย่อยง่ายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า ไตเพิ่นก็ยังทำงานบ่ปกติปานใด
ครับผม
กินข้าวพี่น้อง
เอา กินข้าวกับหยังนะแซ่บบ่นะ
ข้าวต้มค่ะ
โอ้โพดแท้น้อ
ต้มข้าวต้ม
แล้วอาการคนคนแถลงข่าวนี่เป็นจั่งใดแหน่เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าปวดท้องแม่นบ่
เมื่อคืนจักเป็นหยัง แบบเจ็บท้องสิฮาก ได้ลุกมาฮากเลยเมื่อคืน
แพ้ท้องบ่
โอ๊ย
<laughs> ดีใจจังเลยจะได้กินข้าวเองได้แล้วครับผมดีใจกันพี่น้อง
แม่นค่ะ จะได้ ก็จะได้เว้าได้แล้ว ก็จะได้กินข้าวทางปากแล้ว
ขอกำลังใจครับเนาะขอกำลังใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ของคุณยุ้ยด้วยนะครับเนาะ
แม่นค่ะ สิ่งสำคัญก็คือกำลังใจนะคะสิ่งสำคัญสำหรับคนป่วยมากที่สุดคือกำลังใจค่ะ
กำลังใจ ครับผม แม่นครับ
คนป่วยกำลังใจดี คนเฝ้ากำลังใจดี คนป่วยก็หายเร็วนะคะ
ใช่ครับผม
มื้อนี้ชื่น ชื่นกว่ามื้อวานแรง ชื่นกว่ามื้อวานหลายแรง
ครับผม
บ่มีไข้แล้วค่ะ ไข้ไม่มีแล้วนะคะ
ดีมันดีไปหน้าพี่น้องคือเราผ่าตัดแล้วก็โล่งใจเนาะ
แม่นค่ะท้องก็ ท้องก็บ่อืดแล้ว ถาม ถามอยู่มื้อเช้าว่ากินข้าวลงไปท้องอืดบ่ บ่อืดแล้วนะคะ
อา
ไตก็กำลังจะเริ่มกลับมาทำงานปกติแล้วค่ะ
พี่เยากินข้าวเยอะนะคะกินหลายๆเด้อจั่งสิจั่งสิอ้วน
อืม
พี่เยากินข้าวเยอะนะคะว่าซั่นน้องเขาเจ้าว่าขอบคุณนะครับ
กินข้าวพี่น้องกินข้าว
พี่น้อง เดี๋ยวถามคุณต้อมแซ่บบ่
อยากอยากอยาก
มื้อนี้คือสิกินข้าวแซ่บเนาะแซ่บอยู่แม่
พอกินได้อยู่ มื้อนี้ไปเยี่ยมลูกมาก็
ตาชื่น
รู้สึกว่าดีใจ
หน้าชื่นตาใสเนาะ
ลูกหน้าชื่นตาใส แม่ก็มีแรงนำลูก
อืมครับ
ดีใจนำลูกอยู่
ครับผม
กินข้าวได้อยู่
ไปออกออกไป
<laughs> มาฮอดคือไล่หมู่หนีโลดวะ
ไป ไปเติมมือไป
หนูกินอะไรคะ
กินนะ
หนูกินอะไรลูกโอเคครับพี่น้องนี่แหละก็เป็นอ่าช่วงเช้าเนาะครับเนาะ
ยังถามหา
บ่ได้เด้
ฮะ
คนอะไรพวกช่วงนึงขึ้นไป กดไม่เด้
อิหยังเกาะ
กดมาไม่ตรงไหนไรชั่วโมงนึงขึ้นไป
เอาถ้วยนี้ผู้ใดสิกินซั้น
เอาอะไรนั่นโดนซะเกิน
เอาซั้นเหรอ
เออ
โอเคครับพี่น้องยังไงเช้านี้ก็นะ
เดี๋ยว
ขอบคุณคนดูทั้งแปดสิบสองคนนะครับ
น้องขอขอถามว่าพี่น้องวันนี้ไปไปหากินได้บ่ อยากลองให้กินเลย
อย่างหน้าบานอย่างหน้าบาน
เป็น แสบเลย
เอาเอาแฮมัน
นี่อะไร
จักอย่างเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยน
ตั้งพริกออกจะไปกินไว้นั่นไม่แสบท้อง
<laughs> เปลี่ยนถ้วยเอาก็ของปรุงไว้แล้วบาดเอาเอา สวัสดีคนดูเก้าสิบห้าคนนะครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวลาไปนอนสักก่อนนะคลิปนี้เนาะแล้วยังไงเย็นนี้นะครับผมหลังเยี่ยมเที่ยงแล้วก็เยี่ยมเย็น
จ้ะ
เอาอีหยังบัน
มันกินว่าได้มันแสบท้อง
ข่อยปรุงไว้ยังไงจะหูบ่นั่น
เข้มเหรอ
ห่วยข่อยปรุงเข้มแล้วเนาะข่อยกินเข้ม
ผมไม่แทงปากแล้วดอกแล้วก็เราจะมา
โอเคแล้วลาพี่น้องก่อนแล้วกันค่อยกิน
แต่ถ้ากว่านั้นโยมเผ็ด
อ่า
กินกับพ่อกินกินก็ได้
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวยังไงเจอกัน ทางช่อง YouTube นะครับนะเย็นนี้เนาะ เย็นนี้นะครับแล้วเราจะรายงานให้ให้ทราบนะครับรายงานให้พี่น้องนี่เดี๋ยวหูก็เวลาพี่น้องอัปเดตอาการของคุณอยู่ที่เราแหละ
ค่ะค่ะค่ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ
<laughs>
<laughs> สองคนนี่มาบอกแต่เรื่องเก่าเว้ยว่าเด้
ส่งท้ายปีนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับผม พ้นทุกข์พ้นโศกนะครับ
อ่าขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทุกทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเฮาครอบครัวเฮาแล้วก็ตัวนี้ด้วยเองพ้นพ้นเคราะห์พ้นโศก บ่มีโรคมีภัยนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีหกสี่นะคะ
ครับผม อันใดที่บ่ดีก็ทิ้งมาปีนี้แล้วพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
ปีหน้าก็เจอเลยสิ่งดีๆครับผมโอเคฮะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวค่ะ
โอเคครับผมเจอกันใหม่รายหน้านะครับผมสวัสดีครับ